มานะ เปิดมามีกำแพงนกบินสุดขอบฟ้า ย้ายกล้องมาเป็นเครดิตลอยออกไป ผ่านต้นไม้ยิงพลุสีเขียวออกไป เห็นแวบแวบแอบสปอย ยิงสลิงขี่มาวิ่งไปตัดฉากเร็วไป เห็นแค่แอนนี่หันมา เบ่งกล้ามหันซ้ายเอเลนลอยน้ำ เลือดเปื้อนหน้าต่าง ซูมไปเป็นอามินยืมอาเลนหัน ขวาตัดภาพไปยืนต้นไม้คนกันไททันบุกแล้วมีเศษหินกาแต่ตาหันสิวายเพตาก็โหนไปมาออรูโอตามไป ยิงตะขอพบสลิงไม่รู้แม่งยิงไปไหน ดิวายกระทืบต้นไม้สู้ไม่มีดเห็นชัดพร้อมที่ดีเกียร์กลัวช่างพบทำไม่เป็น ซูมชัดๆให้เห็นดีเทลดูดัสเลย หน้าฮันจีโคตรฟีนตัวแล้วฟัน หน้าวินแมงร้อนกู น้ำตากระดูกเศษเลือดแปลงร่างบ้านพังต่อยกันไม่สนว่ามีหินลอยไป ภาพกระตุกขึ้นโลโก้